เขาไม่สนุกเขาเต้นไม่ได้นะอย่างนี้ถือว่าสนุกนะเนี่ย
ท่าต่อไป นะครับ ท่าปั่นเสียงออกท่านี้ดูแล้วพี่น้องทุกท่านที่อยู่ด้านหน้าถนัดนะครับ อาโค้งตัวลงสักนิดหน่อย เตะดากออกมานิดๆ
โอ้ยแปลความหมายคำว่าเดดากค่ะ
ง้างดากบ้านเราเรียกง้างดาก
กองดากคนรู้จักไหน
กองดากนี่นะ
ก็ว่าไป
one two three four บอดบอดบอดโซกาบอดบอดบอดซ้ายบอดบอดบอดขวาบอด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  บอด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 ลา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